ท่านประธานคะท่านรู้จักจอร์จโซรอสไหมคะ เขาคือพ่อมดการเงินชาวยิวผู้อยู่เบื้องหลัง การโจมตีค่าเงินบาทของไทยเมื่อปี 2540 เขาเป็นผู้ก่อตั้งนะคะมูลนิธิ Open Society Foundation เข้ามาเคลื่อนไหวในเมืองไทย โดยให้การสนับสนุนกับหลายองค์กรด้วยกัน ในประเทศไทยเราค่ะแน่นอนที่สุด ไอลอก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งไอลอก็ออกมารับนะคะว่าเขาได้รับเงินจากตรงนี้จริงๆแต่การรับเงินไม่ได้ผิดอะไรนะคะท่านประธาน ถ้าทำกิจกรรมต่างๆไม่ผิดหรอกค่ะ แต่การทำกิจกรรมทางการเมืองที่มีการต่อต้านรัฐบาลและสนับสนุนข้อเสนอของผู้ชุมนุมในการที่มาปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย รวมไปถึงเสนอร่าง รัฐธรรมนูญที่วันนี้เนี่ยเรามาอภิปรายกันในสภา ถือเป็นการเปิดช่องให้กับต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการบัญญัติข้อกฎหมายที่สูงสุดของประเทศไทยเราหรือเปล่าคะท่านประธานเราจะเห็นด้วยกับสิ่งนี้เหรอคะ หลายประเทศนะคะท่านประธานคะเจอพิษสงของจอร์จโซรอสมาแล้ว ทุนโซรอสเนี่ยนะคะเข้าไปแทรกซึมปั่นป่วนประเทศต่างๆเนี่ย ให้ไร้ซึ่งเสถียรภาพ เอาเรื่องสิทธิเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยเนี่ยมาบังหน้า ตอนนี้นะคะท่านประธานคะฮังการีฟิลิปปินส์อินเดียก็ได้จัดการกวาดล้างเครือข่ายของโซรอสกันหมดแล้วทั้งประเทศและยังมีอีกหลายประเทศเลยนะคะท่านประธานที่จัดตั้งขบวนการ SOS หรือที่เรียกว่า Stop Operation Soros Movement หรือกระบวนการการปฏิบัติการหยุดยั้งการบ่อนทำลายของกลุ่มโซรอสนี่แหละค่ะ ท่านลองคิดดูนะคะว่าถ้าเขาหวังดี มาทำกับประเทศต่างๆนั้นจริงๆเนี่ยทำไมประเทศเหล่านั้นถึงออกมาต่อต้านสุดท้ายเขาก็เห็นว่าความชั่วร้ายของโซรอสเนี่ยมันจะเข้ามาบ่อนทำลายประเทศของเขาเขาจึงต้องออกลุกฮือกันมาต่อต้านค่ะท่านประธานคะ ความเจ็บปวดของคนไทยในปี 40 ในกรณีวิกฤตต้มยำกุ้งหลายคนยังเจ็บอยู่ในใจ เป็นฝันร้ายของหลายครอบครัว ถ้าเราตระหนักแล้วก็ตื่นรู้นะคะถึงภัยร้ายที่กำลังแทรกซึมแล้วก็กำลังจะครอบงำการเมืองของไทยเราเนี่ย เราจะต้องออกมาช่วยกันปกป้องแล้วก็ต่อต้านความชั่วร้ายเหล่านี้นะคะท่านประธานคะ แล้วก็อยากให้ต่างชาติเนี่ยนะคะเข้ามาครอบงำแล้วก็สอดแทรกประเทศของเรา โดยเขาต้องมาหว่านพืชแล้วก็หวังผลในอนาคตแน่นอนค่ะ ถ้าเราบอกว่านะคะรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่เป็นประชาธิปไตย มีที่มาจากคสช.ซึ่งได้ผ่านการทำประชามติมาแล้ว16ล้านเสียง เปรียบเสมือนต้นไม้พิษ ลูกไม้ย่อมเป็นพิษ ดังนั้นเนี่ยนะคะท่านประธานคะ ร่างฉบับไอลอที่มีต่างชาติให้ทุนสนับสนุนเนี่ย โดยเฉพาะจอร์จโซรอสผู้ที่เคยปล้นประเทศไทยเมื่อปี 40 ไปถึง2ล้านล้านบาท จึงเปรียบเสมือนรากพิษค่ะรากที่เป็นพิษเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงไม่สามารถที่จะรับร่างขององค์กรที่มีที่มาและเนื้อหาที่ไปเคลือบแคลงอย่างน่าสงสัย มามีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดในส่วนของรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยเรา จะผ่านให้เหรอคะแน่นอนที่สุดดิฉันขออนุญาตไม่รับหลักการค่ะ
ข้อกล่าวหาที่หากเราไม่ชี้แจงหรือเราไม่ตอบเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้น ด้วย เราก็จะถูกบอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็คงเป็นเช่นนั้นจริงสิเราถึงไม่ลุกขึ้นมาอธิบายหรือชี้แจงใดๆเพราะนั้น ดังที่อาจารย์จรพูดไปนะคะในการทำงานขององค์กรพัฒนาเอกชน ดิฉันอยู่ในแวดวงของงานองค์กรพัฒนาเอกชนมากว่า30ปีนะคะตลอดระยะเวลา30ปีเนี่ย ในงานพัฒนาสังคมไม่ว่าจะเป็นการทำงานเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อเอดส์ การที่ทำเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการทำเรื่องของนักโทษทางการเมืองทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นบนเจตนารมณ์ของผู้ที่ทำงานในการส่งเสริมการพัฒนาสังคมที่ดีกว่าในประเทศไทย เราเองคงไม่อยากที่จะต้องการไป รับเงินจากต่างชาติหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้า องค์กรรัฐหรือกองทุนที่จัดตั้งโดยรัฐจำนวนมากมีความเป็นอิสระและใจกว้างเพียงพอที่จะ อนุมัติงบประมาณให้กับองค์กรที่ทำงานในสิ่งที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ต่อรัฐ แต่ เชื่อว่าทุกท่านก็ทราบดีว่าสิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นในสังคมที่ยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงเป็นฝันลอยๆซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วแน่นอนเมื่อเราต้องการที่จะทำงานในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็แสวงหาแหล่งที่ พร้อมที่จะสนับสนุนงบประมาณ เรียกง่ายๆว่า คือเราไม่ได้รับจ้างทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะมีแหล่งทุนไหนมาเป็นเจ้านายแล้วก็ชี้นิ้วแล้วก็สั่งบอกว่าให้เราทำอะไร สิ่งที่เราทำก็คือเราเสนอว่าเราต้องการทำอะไร เรามีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้เราอยากเห็นสิ่งเหล่านี้ถ้าสิ่งที่เราเสนอเป็นความดีงามที่เห็นชอบร่วมกันแหล่งทุนทั้งหลายซึ่งจะเป็นแหล่งทุนที่เขาก็มีระบบกฎหมายในประเทศต่างๆตรวจสอบและถ่วงดุลอยู่แล้วนะคะ กระบวนการรับทุนขององค์กรพัฒนาเอกชนจำนวนมากเป็นไปโดยโปร่งใส ไอลอเองก็เป็นหนึ่งองค์กรที่การรับทุนทั้งหลายไม่เคยทำในลักษณะของการงุบงิบและปิดซ่อนเพราะนั้นที่ฉันคิดว่าข้อกล่าวหาที่พยายามจะบอกว่าการรับทุนต่างชาติเป็นการพยายามเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงดิฉันคิดว่านี่เป็นข้อกล่าวหาที่ เกินจริงไปมากเกินเลยไปมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญอันนึงก็คือว่า การพยายามนำข้อกล่าวหาเหล่านี้เนี่ยมาทำลายแล้วก็บั่นทอนความเป็นจริงที่ว่า ความต้องการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชน 100,000 กว่าคน นี่เป็นความต้องการของประชาชนไทยค่ะไม่ได้มีแต่งทุนไม่ได้มีต่างชาติที่ไหน มาเป็นผู้กำหนดหรือบงการ เพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้ข้อกล่าวหาในลักษณะที่พูดเช่นนี้เนี่ยมันควรจะจบไปแล้วนะคะดิฉันจำได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำงานใน NGO ข้อกล่าวหาว่า NGO รับเงินต่างชาติ จนผ่านมาระยะหนึ่ง NGO เริ่มเป็นที่รู้จักและสังคมไทยก็เข้าใจงานของ NGO มากขึ้นแล้วก็ยอมรับว่า NGO เป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน การนำพาให้ประเทศชาติไปสู่การเปลี่ยนแปลงและแก้ไขในทางที่ดี เพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าวาทกรรมลักษณะทำนองนี้ขอเถอะค่ะ คือมันเหนื่อยแล้วมันไร้สาระมากเรามีงานใหญ่ที่เราต้องทำมีเรื่องที่เราต้องปรึกษาหารือกับประชาชนมีเรื่องใหญ่ๆมากมายขอนะคะเรื่องนี้ขอบคุณค่ะ